สิบ รุ่น รอกสปินนิ่งน่าใช้ ราคาไม่ถึงพัน รอกสปินนิ่งถือว่าเป็นรอกครูของนักตกปลาหลายๆท่าน ด้วยการใช้งานที่ง่ายกว่ารอกเบทคาสติ้งในการใช้งานครั้งแรกๆ และมีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายราคาให้เลือกใช้งาน โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น ก็มักจะมองหารอกราคาเบาๆ เอามาลองใช้ วันนี้จึงขอรวบรวมรอกสปินนิ่งราคาไม่ถึงพันที่น่าใช้ ในเรทราคาในช่วง ห้าร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาเป็นตัวเลือกให้นักตกปลามือใหม่เลือกใช้กัน ซึ่งอ้างอิงจากยอดขาย ร้านค้าออนไลน์หลายๆร้าน อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจ ก็ต้องขออภัยนะครับ เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่อยากได้รอกในงบประมาณจำกัด เป็นทางเลือกอีกทางนะครับ หนึ่ง Daiwa อาร์ เอ็กซ์ แอล ที สองพันยี่สิบ รอกคุณภาพมาตรฐานไดว่าแต่ราคาย่อมเยาจากบริษัทไดว่าเซโกไทยแลนด์ รอกสปินนิ่ง Daiwa อาร์ เอ็กซ์ เป็นรอกที่ออกแบบตามคอนเซปต์ Light Tough หรือ แอล ที คือเบาและแข็งแกร่ง โครงสร้างใช้วัสดุคุณภาพสูงที่มีน้ำหนักเบา หมุนลื่นและแข็งแรง มาพร้อมกับกำลังเบรกที่หนักขึ้น เบรกแน่น ตัวรอกน้ำหนักเบา ระบบเฟือง ดิจิเกียร์ แข็งแรงแต่นุ่มนวล ออกแบบมาโดยประณีตละเอียด ระบบลูกปืนป้องกันการตีกลับ หรือ Infinite Anti-Revert ระบบ Twist Buster ป้องกันสายตีเกลียว ระบบ เอ ที ดี ระบบเบรกแบบออโต้ที่จะปรับกำลังเบรกตามการใช้งาน สุดยอดความทันสมัย มีให้เลือกใช้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง หกพัน แต่ที่อยู่ในเกณฑ์ราคาไม่เกินพัน ก็จะอยู่ที่เบอร์พันถึง ห้าพัน นะครับ ซึ่งก็เพียงพอกับรูปแบบการใช้งานตกปลาทั่วไป ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ บาท สอง รอกเรียวบิ เวอร์ตัสพาวเวอร์ เรียวบิเวอร์ตัสพาวเวอร์เป็นรุ่นที่ทางเรียวบิปรับแต่งเพื่อให้ได้มาตรฐานอเมริกาและยุโรป โดยการเพิ่มและเปลี่ยนลูกปืน เพื่อความลื่นและทนทานต่อทุกสภาวะ รวมถึงการใช้แขนหมุนแบบแขนเกลียว เพื่อเพิ่มความนิ่ง และการหมุนที่ไม่เกิดการขยับของขารอก ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายของระบบเฟือง ลดการขยับและการเสียดสีของแกน รวมถึงเพิ่มกำลังในการอัดปลาได้สนุกมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้สะดวก จึงเป็นที่มาของตระกูล Power ที่นักตกปลาคนไทย รู้ถึงประสิทธิภาพของรอกเรียวบิ ตระกูล Power ในรุ่นต่างๆเป็นอย่างดี มีให้เลือกเล่นตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง แปดพัน แต่ที่อยู่ในงบจะตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ราคาอยู่ราว เก้าร้อย ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สาม Shimano เอฟ เอ็กซ์ สองพัน สิบเก้า รอกสปินนิ่งเกรดคุณภาพจากแบรนด์ดังระดับโลกที่นักตกปลารู้จักกันดีอยู่แล้ว ความแตกต่างจากรุ่นเก่าที่ลงตัว รูปทรงทันสมัย แต่เฉดสีสุดคลาสสิก ราคาสบายกระเป๋า spool อลูมิเนียมสีทอง เซาะร่องลดน้ำหนัก แขนหมุนโลหะทรง robot ลูกปืนสามตลับ มีให้เลือกสีขนาดตามการใช้งาน ตีเหยื่อปลอมหรือหน้าดิน ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่นักตกปลามือใหม่มือเก่า นิยมใช้กัน ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบ บาท สี่ รอกหมาป่า Linewinder Series AFS รอกราคาเบาๆ ขวัญใจนักตกปลาหน้าดิน ทั้งมือใหม่มือเก่า ด้วยราคาเบาๆสบายกระเป๋า spool อลูมิเนียม ขอบ spool เจาะร่อง มีสีเงินและทอง มือหมุนไม้เนื้อแข็งคลาสสิก มีลูกปืน สามถึงห้า ตลับ ถือว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมของนักตกปลาสายหน้าดินหลายๆท่าน ด้วยราคาที่สามารถจับจ่ายซื้อหามาใช้ได้ทีละหลายๆตัว โดยราคานั้นตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาท มีให้เลือกใช้หลายรุ่น ห้า รอกสปินนิ่ง Okuma JAW รอกสปินนิ่ง Okuma JAW ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย โทนสีสุดคลาสสิก สีดำหินขัดตัดกับสีส้มเงา ระบบภายในแข็งแกร่งเกินราคา มาพร้อมลูกปืนสแตนเลสสตีล สี่ตลับ มีสี่ขนาดให้เลือกใช้ แต่อยู่ในราคาไม่ถึงพันก็จะมีสามเบอร์ ซึ่งก็ถือว่าครอบคลุมการตกในเบื้องต้นแล้ว ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบถึงเก้าร้อยสามสิบ บาท หก รอกสปินนิ่ง WEEBASS รุ่น HULK โครงสร้าง body เป็นกราไฟต์ รูปทรงล้ำสมัย body เจาะรูเพื่อลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นทำให้เบาขึ้น แขนหมุนเป็นสแตนเลส knob แต่งสวยงาม spool อลูมิเนียมทนต่อการกัดกร่อน ทนแรงกระชาก และแรงต้านทานสูงๆ ชุด line roller เป็นเซรามิก รับแรงเสียดสีจากสายได้ดีทั้งสาย พี อี และสาย N Mono แกนกลางสแตนเลสขนาดใหญ่ หนา แข็งแรง ระบบเสียงเป็นสปริง เสียงดังฟังชัด ลูกปืนเจ็ดตลับ มีระบบ one way กันการตีกลับ ผ้าเบรกที่ถูกพัฒนา รับกำลังเบรกเริ่มต้นที่ เจ็ด กิโลกรัม ไปจนถึง สิบห้า กิโลกรัม มีให้เลือกใช้ ห้า ขนาด ตั้งแต่งานตีเหยื่อปลอมจนถึงออกทะเล ราคาที่อยู่ในเกณฑ์ ตั้งแต่เบอร์ สองพัน ถึง ห้าพัน โดยราคาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ด รอกสปินนิ่ง BOGAN POISEROC spool อลูมิเนียม แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน air bail หรือแขนกว้านสาย เป็นสแตนเลสขนาดใหญ่ เฟืองแข็งแกร่ง หมุนได้อย่างนิ่มนวล ลูกปืนกันน้ำเค็ม แปดบวกหนึ่ง ตลับ แขนสปอร์ต knob ยาง อี วี เอ อย่างดี ระบบการเก็บสายแบบ แอล เอส Stroke ทำให้ได้การเก็บสายที่ละเอียดและนิ่มนวล รอกรุ่นนี้นั้นอาจออกมาหลายปีแล้ว แต่ด้วยสเปคและราคาก็ยังน่าใช้อยู่ มีให้เลือกหลายขนาดตามการใช้งาน เบอร์ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง แปดร้อยแปดสิบ บาท แปด รอก AIRGEAR DEMON PRO จาก BPO body และแขนเป็นอลูมิเนียม ระบบลูกปืน one way เป็นสแตนเลส รวม สี่ ตลับ spool long cast ตีไกล มือหมุนแบบเกลียว แกนใหญ่แข็งแรงมาก spool โลหะเจาะรูหกเหลี่ยม สีปีกแมงทับ สามมิติสวยงามไม่ลอกง่าย มีให้เลือกตั้งแต่เบอร์ สองพัน ถึง หกพัน ราคา หกร้อยยี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เก้า รอก BISON รุ่น SPIDER BISON จากค่าย akan takle SPIDER BISON spool แขนหมุน และ knob เป็นอลูมิเนียมแบบ Smart Knob และ Power Knob แขนหมุนแบบแขนเกลียว ลูกปืนรวม หก และ แปด ตลับ รอกสีดำดุดัน มีให้เลือกครอบคลุมตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง หกพัน ราคา เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ บาท สิบ รอกสปินนิ่ง SAP จากค่าย เอส เอ็น เอส สีสันควันบุรี spool อลูมิเนียม เสาะร่องลดน้ำหนักและเพิ่มความสวยงาม ลูกปืนเกรด เอ ห้า ตลับ แขนหมุนโลหะทรง robot หรือหุ่นยนต์ มือจับ อี วี เอ เกรดคุณภาพ spool เสียงดังฟังชัด มีขนาดให้เลือกใช้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ เจ็ดพัน ครอบคลุมทุกการใช้งาน ราคาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท ครับ เหล่านี้ก็เป็นรอกสปินนิ่งคุณภาพดี ราคาเบาๆ จากค่ายต่างๆ ที่หยิบยกมา สิบ รุ่นในแต่ละยี่ห้อ ชอบรุ่นไหนก็หาดูรีวิวอีกทีนะครับ ซึ่งรอกสปินนิ่งในตลาดตกปลานั้น มีให้เลือกมากมาย ทั้งที่ราคาถูกหรือแพงกว่าที่กล่าวมา ก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ตามจุดประสงค์ ตามความชื่นชอบ และเงินในกระเป๋าของเราได้เลยนะครับ บางทีสิบปากว่าก็ไม่เท่าเราสัมผัสเอง ให้ดีก็ไปที่ร้าน ลองเล่น ลองหมุนดูครับ ขอให้เจออาวุธคู่กายนะครับ สวัสดีครับ